โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ตามบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียน มีการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ทั้งหลักสูตรห้องเรียนปกติ หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ English Program หลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีความรู้ตามหลักสูตร มีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพ ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น การใช้จอ Interactive ส่งเสริมให้ครูใช้ชุดโปรแกรมและแพลตฟอร์มของการเรียนรู้ครบวงจร OBEC Content Center โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต จัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพ ดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ทั้งระบบ เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาครูในการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน ส่งผลให้สถานศึกษามีผลการประเมินตามมาตรฐานการศึกษาระดับยอดเยี่ยมในทุกมาตรฐาน โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีโครงสร้างการบริหารงานชัดเจน มีระบบการบริหารกิจการนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ จัดตั้งกลุ่มสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง เน้นการมีส่วนร่วมในการบริหารงานและดำเนินกิจกรรมของโรงเรียน มีการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ดำเนินงานภายใต้นโยบาย การรัก เข้าใจ ห่วงใย ปลอดภัย และให้โอกาส จัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนรักการเรียนรู้ มีทักษะชีวิต และมีภูมิคุ้มกันทางสังคม สามารถอยู่ร่วมกันเชิงพหุวัฒนธรรมได้ โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนภายในองค์กร อีกทั้งมีรูปแบบการขับเคลื่อนเชิงนวัตกรรม และเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษาอื่นได้ คือ รูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา @อนุบาลภูเก็ตโมเดล มีการส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา เช่น พัฒนาระบบการนิเทศ พัฒนาการจัดเก็บและการใช้ข้อมูลสารสนเทศภายในองค์กร ส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรมการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลภูเก็ต มีระบบภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง ทั้งเครือข่ายด้านการส่งเสริมงานวิชาการ เครือข่ายด้านความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษา ภาคีเครือข่ายการขับเคลื่อนคุณลักษณะเด็กตรงห่อของภูเก็ต ภาคีเครือข่ายในด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน นอกจากนี้ยังมีการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน มีแหล่งเรียนรู้และหลักสูตรที่ทันสมัย บริการแก่นักเรียน ชุมชน และสถานศึกษาอื่น มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา และสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเป็นต้นแบบให้กับผู้อื่น ปัจจุบันมีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และมีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงจำเป็นที่ประชากรแต่ละประเทศต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา การศึกษาไทยได้มีความพยายามในการส่งเสริมให้สถานศึกษาก้าวสู่ความเป็นเลิศ โดยการจัดทำระบบบริหารจัดการคุณภาพในรูปแบบที่หลากหลาย โรงเรียนอนุบาลภูเก็ตจึงได้ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้มีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 โดยใช้ @อนุบาลภูเก็ตโมเดล โดยดำเนินการร่วมกับคณะผู้บริหาร คณะครู ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นำนโยบายมาวางแผนในการบริหารงาน ให้สอดคล้องกับหน่วยงานต้นสังกัด ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการพัฒนาคุณภาพเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีค่าเฉลี่ยผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ผ่านเกณฑ์การประเมินสูงกว่าระดับจังหวัด และระดับประเทศ ครูและบุคลากรทางการศึกษาสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างเต็มศักยภาพ มีความคล่องตัวสูงในการดำเนินงาน